ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ฝันอยากมีต้นขาเรียวสวยเหมือนนางแบบ หรือว่าคุณอยากมีต้นขาที่เรียวหล่อเล็กเหมือนนายแบบเกาหลี หรือแม้แต่แบบนางงามเราก็ทำให้คุณได้ที่ Ghost Beauty สวยขนาดที่ผียังวิ่งหนีเลยค่ะพ่อคุณ
ไอ้จ่ายค่าเช่ามาด้วยนะ
โอ้ยเจ้าหมีแกก็เบาๆกับพวกมันหน่อยสิ
จ่ายมา เป็นไรฮะดูอะไรเนี่ยโอ้โหศัลยกรรมขานี่แกจะบ้าเหรอดูอะไรอย่างนี้นะอย่าไปหลงเชื่อนะจ่ายค่าเช่ามาด้วยล่ะ
เออ
ไม่มีตังค์จ่ายนี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
หา
มันไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าแล้วอะทำไงดีเนี่ย
เราก็หยวนหยวนไปก่อนละกันเออไม่เป็นไรหรอก
จะอยู่ได้ยังไงอะฮะคนเราก็ต้องทำมาหากินกันนี่นี่แกห้องเช่าฉันนะไม่ได้มูลนิธิเข้าใจไหมที่จะต้องรับพวกแกเนี่ยจ่ายมาด้วยอะไร
โอ้ยน่าสงสารเจ้า DogDay อะขามันก็ไม่มีอ่ะเจ้าหมี
เราก็ต้องใช้เงินนะเจ้าต่อตอร์ปิโดเข้าใจป่ะเราเก็บค่าเช่าเนี่ยเพื่อเอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่ากินเนี่ยนะ ยอมไว้สักเดือนนึงก็ได้อะเดือนหน้าพวกแกก็ต้องเอามาจ่ายให้ด้วยกันนะนี่อย่าให้รู้นะว่าพวกแกเอาเงินไปทำอย่างอื่นนะเดี๋ยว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 จ่ายค่าเช่ามาด้วยละกันเออ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าจะเอาตั๋วกี่ใบเหรอคะ อ๋อ ค่ะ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 ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพิมพ์ตั๋วให้นะคะเชิญคุณลูกค้าไปรอด้านนี้ได้เลยค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้ฉันกดตั๋วถูกหรือเปล่านะ ศูนย์หกเก้าไปเกาหลีแต่ศูนย์เก้าหกไปฟิลิปปินส์โอ๊ยตายแล้ว ตั๋วสลับไปค่ะฉันฉันฉันกดผิดตั๋วค่ะ
วิ่งเร็วเจ้าหมีเร็ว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 วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้
เร็วเร็ววิ่งเร็วเร็ว ฮะวิ่ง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 
ไม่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 
ไปทันปะเนี่ยห้าสิบเอ็ด
ห้าเอ็ดห้าเอ็ดเฮ้ย
ห้าสิบเอ็ดไปเร็วเดินมาเดินมาเดินมาเร็วเร็วเร็วขึ้นเครื่อง
เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว
หยุดหยุดหยุดค่ะหยุดหยุดหยุดค่ะหยุด
อ๋ออ๋อ
ฮะ
ค่ะคุณผู้โดยสารหยุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณผู้โดยสารมาเลทไปยี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ ฮะ เอ๊ะก็ขึ้นเครื่องได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ได้แล้วค่ะเขาเซ็ตระบบอะไรเรียบร้อยแล้วกัปตันท่านเตรียมบินแล้วค่ะ
อ้า ตกเครื่องอะเจ้าต่อตอ่ร์ปิโด
ไม ไฟที่ไปอเมริกาของเรา ว้าความฝันที่จะได้ไปทำงานที่อเมริกาของเราไปแล้วอ่ะ
ไม่จริงอะเราจ่ายค่าเครื่องบินไปแล้วอะจ่ายค่าตั๋วไปแล้
ว้า
อะไม่ แต่เราต้องไปทางเรือแหละเจ้าต่อตอร์ปิโด
แก มัวแต่ดูอาหารเนี่ย
อะไรแล้วคนเรามันก็ต้องกินไม่ได้หรือไงอ่ะโอ้ไม่ได้กินโอ้แกไม่ดูเวลาเลยเราอะแทนที่จะเตือนฉันอะไรอ่ะซื้อตั๋วก็ซื้อไปแล้วเนี่ยดูดิอดไปเลยเนี่ยดูอเมริกาเนี่ยอดไปเลยอ่ะเซ็งเลยเนี่ย
เอา นี่ อะไรอ่ะ ประเทศในฝันของฉัน
โอ้ ไม่
ไม่ ตกเครื่องเป็นครั้งแรก
เอ
เออ
อไม่จริงเราไม่ตัดตกเครื่องเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
นี่อะไรเนี่ยแล้วยังไงอ่ะไปทางเรือจริงๆเหรอ
เออต้องไปทางเรือแล้วเฮ้ย
เอ้า
เพื่อนเนี่ย
นั่นมัน catnap กับ DogDay นี่นามัน
เฮ้ย มันยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าฉันแล้วมันจะบินไปไหนเนี่ยแสดงว่ามันมีตังค์ไปทวงตังค์ก่อนเนี่ยเฮ้ย
มัน มันจะบินหนีเหรอ
พวกแกจะไปไหน
มาได้ไงเนี่ย
อะไรมาได้ไงเนี่ยจะไปไหนค่าเช่าฉันอะฮะ
ไหน ไหน ไหนบอกไม่มีตังค์ไง
อะไรเนี่ยเออไหนบอกไม่มีตังค์ที่แกไปทำอะไรเนี่ยฮะจะบินไปไหนจะบินไปไหนอะไรอะไรเฮ้ยจะบินไปไหนฮะ
โอ๊ยเฮ้ยมันไปแล้ว เอาเอา
เฮ้ยมันบินไปไหนของมันน่ะน่ะแล้วมันจะบินไปฟิลิปปินส์ทำไมอะ
เอา เออนั่นน่ะดินี่มันไฟฟิลิปปินส์ไม่ใช่เหรอ
มันไปไหนของมันเนี่ยแอบไว้พวกนี้
เออนั่นน่ะดิ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดเลยหยุดหยุดเลยแกจะไปไหนเนี่ยฮะตั๋วอยู่ไหนฮะมีตั๋วหรือเปล่าเนี่ยฮะพาสปอร์ตพาสปอร์ตทำมาหรือยัง ปกติเขาไม่ได้ให้สัตว์เลี้ยงขึ้นนี่นะแต่ว่าเอ๊ะชุดแบบตุ๊กตาเนอะเฮ้ยแกไม่เท่าไรนะเพื่อนแกข้างหลังน่ะทำตัวประหลาดประหลาดนะฮะทำไมไม่รีบเข้ามาเอาหลบไปแล้วนะเอาเอาไปไปไปขึ้นเครื่องเลยไปเลยเร็วๆเอาตั๋วมาโหใส่ชุดมาสคอตขึ้นเครื่องบินใครก็แนะนำพวกนายเนี่ยฮะยินดีต้อนรับสู่เที่ยวบินฟิลิปปินส์
สวัสดีท่านผู้โดยสารทุกท่าน ตอนนี้ท่านอยู่กับสายการบินพุ่งเหลาลงโลก เครื่องบินอาจจะมีการตกหลุมอากาศในบางจังหวะ และในขณะนี้เราได้มาถึงเหนือน่านฟ้าของสนามบินแล้ว อีกไม่กี่นาทีจะลงจอด ขอทุกท่านได้โปรดรัดเข็มขัด สายการบินพุ่งเหลาลงโลกขอขอบคุณครับ
โอ้โหพี่ขึ้นซะแรงเชียวแหม ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับลูกค้า
โอ้สวัสดีครับ คุณคนไข้ทั้งสอง ไม่ทราบว่าจะมาติดต่อเรื่องอะไรครับผม
เขาน่าจะพูดไม่ได้นะคะคุณหมอ
งั้นคุณพยาบาลครับ ผมว่าเราต้องส่งเคสพิเศษนี้ให้กับคุณหมออันดับหนึ่งของโรงพยาบาลเรานะครับ เดี๋ยวพาไปติดต่อคุณหมออีกาดำได้เลยนะครับ ชั้นบนเลย
คุณหมออีกานี่คือพิเศษพรีเมียมเลยนะคะ
ส่งคนไข้ทั้งสองคนนี้ขึ้นไม่ได้เลย ดูจากลักษณะแล้วน่าจะมาศัลยกรรมนะครับรบกวนคุณพยาบาลติดต่อหมออีกาที่ชั้นบนด้วยนะครับ
ตื่นเต้นจังเลย
ขอบคุณมากครับ เออไม่ทราบว่าคุณคนไข้ไม่ไปด้วยเหรอครับเออห้องไปทางนู้นเลยครับ เชิญทั้งสองท่านได้เลยครับ เชิญได้เลยครับ ร้อยวันพันกว่าเรื่องจริงๆนะครับ การเป็นหมอนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย
เดินตามฉันมาเลยทุกคน <laughs> บอกเลยว่าการผ่าตัดรอบนี้พรีเมียมแน่นอน <laughs> นี่นี่นึบนึบนึบนี่เลย สวัสดีค่ะ มาติดต่อคุณหมออีกาค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเรียกคุณหมออีกาให้นะคะ
นี่น่ะเหรอ คนไข้ของข้าน่ะทั้งสองคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะคุณหมอ เอ่อ อันนี้ เอ่อ แต่ว่าเขาแบบว่าขอผ่าตัดแบบพรีเมียมเลยนะคะคุณหมอ
ข้าจะจัดการทั้งสองคนนี้เอง เชื่อมือข้าได้เลย เพราะฉะนั้นทั้งสองคนตามข้าเข้าไปที่ห้องผ่าตัด
เอ๊ะ ทำไมยังไม่เข้าไปอีกล่ะ คุณหมอเขารออยู่นะฮะ อืม อย่าดื้อสิ นี่เดินไป เร็วๆ อย่าดื้อสิ อะไร เดินไป นี่คือการผ่าตัดแบบพรีเมียมเลยนะ โอ๊ย ผ่าตัดคุณหมอแบบพรีเมียมเลยไม่ยอมเชื่อฟังฉัน
เอาล่ะ พวกเจ้าทั้งสองคนเข้าไปในห้องได้เลย คนไข้ เร็ว รีบเข้าไปเร็ว อะไร เจ้าเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้ากลัวสินะ ไป เดี๋ยวข้าจะเดินไปกับเจ้าเอง ไปกันเถอะนะ เดินเข้าไป ไปนั่นแหละ ข้าจะไปกับเจ้าเองเจ้าแมว เชื่อใจในตัวข้า วันนี้แหละ ข้าจะทำให้บริษัทการผ่าตัดศัลยกรรมนั้นเปลี่ยนไป <laughs> ข้าจะทำให้พวกมันทั้งสองกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสุดยอด นี่แหละศาสตร์ใหม่แห่งการศัลยกรรมที่เรียกว่าการรวมร่างยังไงล่ะ <laughs>
So amazing มากเลยค่ะคุณหมอ โอ้โฮ ไม่มีอะไรสวยไปมากกว่าผลงานของคุณหมอแล้วค่ะ
นี่ใครเคยบอกเจ้าไหมว่าเจ้านี่พูดมากเหลือเกิน
อืม
ข้ารู้อยู่แล้วผลงานของข้าน่ะที่หนึ่ง ในที่สุด
อืม
คนไข้ของข้าก็ได้พักฟื้นจนเต็มที่แล้ว
ว้า
ออกมาได้เลยคนไข้ผลงานชิ้นเอกของข้าหมออีเกอร์ผู้นี้
ว โอ้ โอ้ it's so amazing เชิญไปจ่ายตังค์ได้เลยจ้า
นี่แหละผลงาน ข้า
จ่ายตังค์เสร็จแล้วฉันเรียกแท็กซี่มารอข้างหน้าแล้วนะเชิญพวกเธอสองคนกลับบ้านไปได้เลย
ขอให้มีความสุขกับชีวิตใหม่นะ
<laughs> หมออะไรนี่ คุณหมอนี่เก่งที่สุดเลยค่ะ
นี่แหละ มีใครเคยบอกเจ้าไหมว่าพูดมากชะมัดเลย หลังจากที่แบกความหวังมาถึงที่ แต่สุดท้ายความหวังของเขาก็พังทลายลง ในใจของ dog day คิดแค่ว่า
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
อ๋อเจ้าหมีเก็บของยังเนี่ยเราจะไปอเมริกาทางเรือกันแล้วนะ
ไอ้แป๊บหนึ่งดิเก็บของอยู่โอ้ย
เนี่ยเพราะแกเนี่ย
มันไม่ได้เก็บง่ายนะเนี่ย
ตกเครื่องจนได้เลย
แกแหละขึ้นเครื่องบินไม่ได้ต้องมานั่งในเรือเนี่ยโหเสียเงินตั้งกี่บาทแล้วเนี่ยแทนที่จะบอกฉัน
เอา
อะไรเนี่ยฮะ
เสียอะไรเราขึ้นฟรีต่างหาก
โอเคแหละตัวดีเลยโอ้เก็บของแป๊บนึง
หน้าท้องแกไม่ได้เอาไว้เก็บของเหรอเจ้าหมี
ไอ้จะบ้าไงฉันไม่ใช่จิงโจ้ไอ้บ้า เอ๊ะ
อะไร เฮ้ยใครกดออดอ่ะ
เอา ไอ้กดออเนี่ยฮะเอ๊ะ
เปิดซิเจ้าหมี
ไอ้จะบ้าเหรอถ้าเกิดว่าเขามาเก็บค่าน้ำค่าไฟทำไงอะ
มาเก็บอะไรตอนนี้เราเรายังไม่ไปเลย
รถไม่มีตังค์ไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำค่าไฟกันแล้วเดี๋ยวมานั่งจ่ายค่าเรืออีกแกเปิดจริงเหรอไม่มีตังค์อะนะ
โอ้ เปิดเปิดไปเถอะ อืม
เอา
ฮะ
เอา
อ่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่าแกนั่งเครื่องบินไปศัลยกรรมมา
ไอ้นั่น ไปศัลยกรรมเดี๋ยวนะแล้วศัลยกรรมของแกตัวติดกันเนี่ยฮะไปทำที่ไหนเนี่ย
ก็ตอนแรกที่มันนั่งเครื่องที่เราเห็นอะมันไปไฟฟิลิปปินส์นี่นา
อย่าบอกนะว่าแกไปหมอเถื่อนฟิลิปปินส์เนี่ย ไอ้บ้ามันผ่าตัดให้แกเป็นอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้ตายแล้วทำไมแกไม่บินไปเกาหลีแล้วฮะ
มันว่าไงเจ้าหมี
มันบอกว่ามันบินไปเกาหลีมันไม่ได้ไปฟิลิปปินส์ไม่ได้ไปฟิลิปปินส์บ้าอะไรล่ะแกขึ้นตั๋วไปฟิลิปปินส์ชัดๆเลย
ว่า เออ เออ แกนั่งผิดแน่เลยรู้งี้ไม่บอกพวกเราอ่ะ
โอ้โห แกนั่งผิดแล้วเนี่ยแกไปคลินิกเถื่อนหมอชื่ออะไรเนี่ย
เถื่อนอีกต่างหาก
หมออีกา ไอ้บ้า
นี่ อีกาดิ
หมออีกามาโดนจับที่ไทยมันก็เลยต้องบินไปที่ฟิลิปปินส์ไอ้บ้าแกไปที่นู่นไปคลินิกเถื่อนมันอีกไอ้บ้าโอ้โห
นั่นมัน ไหนฮะหันหน้ามาสิ
โอ้ตาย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 โอ
โหแล้ว
้
แล้วฟิวชั่นกันซะด้วยโอ้โห
โอ้ โอ้แกเอ้ย
เจ้าหมีเอาไงเนี่ย
โอ้มันไปแก้เดี๋ยวนี้เลยแกก็ดีอยู่แล้วบินไปทำไม ไปเป็นเพื่อนแล้วโดนทำไมไปเป็นเพื่อนมันเพราะอะไร เจ้าด็อกอยากมีขา
มาเจ้าหมีพามันไปแก้หน่อยดิ
ตาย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  มาเลยมามาไปไปไป สงสารจริงเลยโหเตรียมเต็มที่จะเอาเงินไปทำอย่างอื่นเดินไปเลยไปมานี่เลย
โอ้โห จะไปเกาหลีแต่ไปฟิลิปปินส์
มารักษาดิ ไม่ต้องไปเกาหลงเกาหลีแล้วมามารักษามาแก้งานกับหมอไทยนี่มาเดี๋ยวไม่มีหมอ
แก้ แก้งาน
ไม่มี เออแก้งานกับหมอไทยอะเนี่ยไม่มีหมออะไรจะดีเท่าหมอไทยแล้วบอกไว้ก่อนเลย
ไปแก้งาน
นี่เดินมาเลย
ปะ
เดินมาเลยเดินมานี่เล
อ่าเจ้าหมีฉันอยากทำบ้างจังเลย
ย มาเลย โอ้แกจะทำอะไรอ่ะปลูกทรงผมหมอแค่นี้แกก็ดูดีแล้วไม่ต้องไปปลูกปลูกทรงผมอะไรหรอก
อะไรอ่ะฉันอยากเหมือนโดบังชินกิ
เดินเข้ามาแล้ว ไม่ต้องปลูกผมแกทรงนี้ก็ดีแล้วเนี่ยหลวงหลวงพี่หม่ำหลวงพี่เท่งเนี่ย
หลวงพี่ ว้าย
หลวงพี่โหน่งเนี่ยนี่เขาหล่อจะตายเออไปขึ้นลิฟต์เลยไปเจอหมอเลยขึ้นไปเลยไปขึ้นมา
อ้าวรัดเลยเหรอไม่ไม่ต้องเคาตรงเคาน์เตอร์เลยเหรอ
ตัดเลยไม่ต้องตรงไม่ต้องไปแล้วขึ้นมา
อะ
ขึ้นมาเลย
แกตัวดักอะเจ้าหมีออกไปสิ
โอ้โห ฮะขึ้นไปเองแล้วกัน
เออไปเหอะ
One eternity later.
โอ้โหนี่มันทั้งวันแล้วว่ะทำไมมันนานจังเลยอะเจ้าหมี
โอ้ มันก็นานสิงานแก้ไม่ใช่งานเร็วงานแก้เข้าใจเปล่าเพราะต้องก็ต้องแก้เข้าใจไหมงานมันแย่เข้าใจเปล่ามันก็หลายชั่วโมงอย่างเงี้ยแหละงานแก้มันลำบากเข้าใจเปล่าเจ้าต่อตอร์ปิโดต้องรอหน่อย
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงเสร็จแล้ว
อะ ว้าว
นั่นไง เพื่อนเราเสร็จแล้วเย้
โอ dog day มีขาแล้ว
ดูดิ ออกดีมีขาแล้วเย่เย่เย่
ว้าวว้าวดีใจด้วยนะเป็น้ไง
โอ แม่
ว้าวเอา
ดีใจด้วยดีใจด้วยนะในที่สุด dog day ก็มีขาแล้ว
catnap ป่ะกำลังลงลิฟต์มาเหรอ
ฮะ กำลัง
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
เอ catnap จะเป็นยังไง catnap มายังเอ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว catnap เย
เอามาแล้วแคทเน้ปมาแล้วเย่
catnap ออกมาแล้วแคทแน
catnap ออกมาแล้วเอาเฮ้ย
ป อ่ะ
เอา เฮ้ย
ทำไมสลับกันนะ
เฮ้ย
ทำไมสลับขาไปไหนอะ catnap
เอ้า เดี๋ยว ขาไปไหน catnap
อย่าบอกนะว่าอย่า
จะบอกนะว่าขาแกอยู่กับ dog day เนี่ยฮะตายแล้วไปเอาคืนมาเลยไป
ไม่ ไม่
ไปจัดการเองเลย
นั่นไงไล่กันแล้วไล่กันแล้ว
โอ้ตายแล้วโอ้
โอ้ไม่
ตายตายแล้วไม่บอกบอกเขาดีๆแล้วว่าให้เหมือนเดิมโอ้โห
โอ้โห
ตายแล้วตายแล้วโอ้มีขามีขาโอ้
เอาละเอาละเอาละ เอาละนั่นไง
ตายตายแล้วเอาเอาเอายังไงเคลียร์กันเองแล้วกันเคลียร์เองแล้วกันนะวิ่ง
นั่นไงเอา เอา เอา เอาเอา เอา
เอา ยังไงอ่ะโอ้ตายแล้วตาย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 
เอา เออ ที่มาแก้ให้พวกมันดีไหมเนี่ยอันเนี้ย
เออ ปล่อยมันไปเถอะปล่อยให้มันมีขาบ้างอีกตัวนึงก็ไม่ต้องมีขาปวดหัวแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านนอนเลยเจ้าต่อทำไมโดพรุ่งนี้ต้องขึ้นเรือแล้วเซ็งจริงๆปวดหัวจริงไอ้พวกนี้ลืมอะไรบางอย่าง
โอ้ย อะไรอ่ะ
ลืมค่าเช่ามันเนี่ยไปเอาเร็ว
นั่นน่ะสิ